เฉินเอ๋อเกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงดังขนาดนั้น มีอาการเจ็บบาดแผลหรือเปล่า
ท่านหัวหน้า แม่ครับ ผมไม่เป็นไรแล้ว บาดแผลหายดีหมดแล้ว แค่ทางฝั่งพ่อสถานการณ์ยังไม่ค่อยดี ตระกูลหลินจับเขาไปซ่อนไว้ในที่ลับไกลมาก ผมต้องออกไปไม่กี่วันจะไปพาพ่อกลับมาด้วยตัวเอง
แม่จะไปกับลูกด้วย
ไม่เป็นไรครับ ผมไปคนเดียวก็พอแล้ว ก่อนที่ผมจะกลับมาทุกคนต้องมาอยู่ในตำหนักมืด ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด ลู่หลิงเฟิง เย่หลิงเทียน ขอฝากความปลอดภัยของครอบครัวฉันไว้กับพวกนายแล้ว อย่าให้พวกเธอเป็นอะไรไปเด็ดขาด ที่นี่ปลอดภัยกว่าทุกที่ แม้แต่เมืองหลวงก็เทียบไม่ได้ วางใจได้ท่านหัวหน้า โอเค ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ท่านหัวหน้า จริงสิ แล้วก็เตรียมมือถือเครื่องใหม่มาให้ฉันด้วยนะ ครับ อพาร์ตเมนต์อาจารย์ คุณเย่ครับ นี่คือสมุนไพรที่คุณสั่งให้ผมเตรียมไว้ ทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้วครับ การประลองบนแท่นยุทธของเย่เฉินกับหลินจื้อหลงแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงแล้ว เขาอายุแค่ยี่สิบกว่าๆแต่สามารถสังหารแม้แต่ผู้พิทักษ์ ได้รับการขนานนามว่าเป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดแห่งยุค ขอบใจมาก สูตรโอสถพวกนี้ให้เป็นรางวัลสำหรับความพยายามของนาย ขขอบคุณคุณเย่มากครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วกลับไปได้เลย ครับ งั้นผมขอตัวก่อน ในเมื่อไปลี่เสียงพึ่งไม่ได้ งั้นพ่อผมจะช่วยด้วยตัวเอง ไม่ได้หลอมโอสถมานานแล้วสิ การต่อสู้ต่อเนื่องหลายวันนี้ทำให้โอสถเกือบหมดเกลี้ยงแล้ว ต้องเติมพลังหน่อยแล้ว โอสถพวกนี้น่าจะพอใช้ไปอีกนานเลย เหมือนทุกครั้งเก็บไว้ในสุสานแห่งการกลับชาติมาเกิดแล้วกัน เข้ามา
เย่เฉิน ช่วงนี้ฉันโทรหานายหลายครั้งก็ไม่มีใครรับเลย เลยเป็นห่วงนิดหน่อย พอดีได้ยินเสียงในห้องนายเลยแวะมาดูหน่อย ว้าว กลิ่นแรงมาก กลิ่นยาแน่ๆเลย แปลกจัง กลิ่นยาโดยปกติมันเหม็นนี่นา และทำไมกลิ่นนี้หอมขนาดนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก แค่หลอมโอสถนิดหน่อยเท่านั้นเอง
หลอมโอสถเหรอ อ้อพระเจ้า นั่นมันเรื่องในตำนานเลยนะ นายทำเป็นจริงๆหรอ
เทียบกับการหลอมโอสถแล้ว ร่างกายเยือกแข็งโลหิตดำของเธอต่างหากที่เป็นตำนานของจริง ไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลย เรื่องที่ทำให้เธอพิจารณาก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างแล้ว สถานการณ์ของเวยอิงไม่สู้ดีเลยแฮะ หินวิญญาณดินนั่นอาจจะแตกละเอียดได้ทุกเมื่อแล้ว
เรื่องฝึกฝนน่ะ ฉันพอรับได้นะ แต่แต่แต่ฉันขอไม่เรียกนายว่าอาจารย์ได้ไหม
เรียกชื่อก็แค่พิธีน่ะ อยากเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ จริงสิ ที่ให้เธอฝึกวิชาไปน่ะ เป็นยังไงบ้าง ลองขับเคลื่อนพลังดูหน่อยสิ
เออเออได้เลย
สมแล้วที่เป็นร่างกายสายเลือดเยือกเย็น แค่ขับเคลื่อนพลังเย็นเบาๆ ก็ทำให้คนธรรมดารับรู้ถึงความหนาวได้ โหดจริงๆ เดเดี๋ยวนะ นี่มัน แค่ขับเคลื่อนพลังขั้นต้นเองนะ ไงถึงเกิดปรากฏการณ์ขนาดนี้ได้ กระทั่งมังกรโลหิตยังรู้สึกถึงภัยคุกคาม ถึงกับโผล่ออกมาปกป้องเจ้าของ สมกับที่เป็นร่างคำสาประดับตำนาน น่ากลัวจริงๆ หยุดได้แล้ว
หือ สิ่งนี้ฉันเป็นคนทำเหรอ เย่เฉิน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้อยากจะทำห้องนายพังจริงๆ ร่างกายมันขยับไปเองน่ะ ไม่เกี่ยวกับฉันเลย นี่บัตรเงินเดือนฉัน มีเงินอยู่สามหมื่นนายว่าพอชดใช้ไหวไหม
ไม่เป็นไรหรอก ห้องพักครูนี่ฉันไม่ได้อยู่ถาวร พังก็พังไปเถอะ เธอน่ะสำคัญกว่าพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เยอะเลย ถ้าฝึกดีๆแล้วก็อนาคตฉันอาจจะต้องเกาะเธอแทนก็ได้นะ <laughs>
จริงเหรอ ฉันจะเก่งกว่านายได้จริงๆเหรอ
ถ้าเธอตั้งใจฝึกจริงจังน่ะนะ
เยี่ยมเลย ฉันจะตั้งใจฝึกสุดๆไปเลย จากนี้ไปฉันจะเป็นคนคุ้มครองนายเอง เย่เฉิน
ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ เอาก้อนหินพลังธาตุนี่ไปเปลี่ยนกับของในสร้อยคอเธอหน่อย ของเดิมมันใกล้จะพังแล้ว
โอเค
ตอนใช้หินพลังธาตุนั่น ฉันตั้งใจเก็บไว้ให้เธอบางส่วนด้วยนะ อืม
อาจจะเป็นศัตรู เย่เฉินอย่าขยับนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูเอง อะไรที่อันตรายปล่อยให้ฉันจัดการ
ตอนนี้เธอยังไม่เก่งกว่าฉันสักหน่อย
คุณคือ ฉันชื่อเป่าซินเฮอ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณเย่เฉินอยู่ไหม ฉันอยู่นี่ มีเรื่องอะไรเหรอ เป็นนักสู้สายโบราณ แถมพลังยังไม่ธรรมดาอีก แต่ฉันไม่คุ้นหน้าเลย เขาเป็นใครกันแน่ คุณเย่เฉินครับ นายท่านของผมเป็นคนสั่งให้มาหาท่านครับ เย่เฉิน เธอไปทำธุระของเธอเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง นายของนายคือใครกันแน่ เอ่อ คุณหนูจี้หลินเป็นคนสั่งให้ผมมานะครับ โอ้ เข้าใจละ เจ้าเด็กจอมแสบจอมกินคนนั้นเองสินะ สมกับเป็นสไตล์ของเธอเลยจริงๆ ตามข้อตกลงระหว่างผมกับเธอ ผมน่าจะมาพบคุณนานแล้ว แต่เนื่องจากผมต้องไปที่ภูเขาคุนหลุนทุกเดือนเพื่อนำขนมไปให้เธอ ผมจึงไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ในช่วงแรก จึงทำให้ต้องล่าช้าไป แต่ก็ไม่ได้แย่หรอกนะ ทุกครั้งที่เอาของไปให้ เธอก็จะให้เศษตัวยาของเธอเป็นของตอบแทน ทำให้พลังผมเพิ่มขึ้นพอตัวเลย เอาเศษยาที่คนอื่นเหลือมากินเนี่ยนะ เจ้าเด็กจี้หลินนั่นปากแข็งก็เถอะ แต่จริงๆก็ยังเป็นห่วงเรานะ คราวหน้าต้องเตรียมของอร่อยๆไปให้เยอะๆหน่อยแล้ว เป่าซินเฮอ ถ้านายหาฉันเจอ แสดงว่าคงรู้เรื่องเวทีศิลปะการต่อสู้แล้วสินะ รู้สิ คุณเป็นคนฆ่าผู้พิทักษ์ไปคนหนึ่งนี่นะ จะว่าไปเหตุผลที่ผมรีบมาก็เพราะเรื่องนี้เลย เพราะบรรพบุรุษของตระกูลเป่าของผมคือหนึ่งในยี่สิบผู้พิทักษ์แห่งหัวเซี่ยน่ะ ผมแจ้งท่านแล้ว และเขาก็กำลังเดินทางมาจากทิเบตทางตะวันตก คุณเย่ไม่ต้องกังวลนะครับ ผู้พิทักษ์ที่คุณฆ่าไปไม่ใช่ของฝ่ายบรรพบุรุษของผมแน่นอน ท่านไม่มีทางนิ่งเฉยหรอกครับ งั้นบรรพบุรุษของนายจะมาถึงเมืองหลวงเมื่อไหร่ล่ะ จี้หลินให้ของขวัญชิ้นโตแบบนี้ต้องเพิ่มขนมให้อีกเท่าตัวแล้ว น่าจะมาถึงมะรืนนี้เขายังติดงานยุ่งบางอย่างอยู่ สองวันนานไปนะ ฉันไปจัดการเองเลยดีกว่า ยังไงซะ คืนนี้ฉันยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ คุณเย่จะบุกไปถล่มตระกูลหลินงั้นเหรอ ใช่ แล้วไงล่ะ นายหญิงสั่งไว้ให้ผมปกป้องคุณเย่ด้วยชีวิต ถ้าคุณเย่ไม่รังเกียจ ผมเป่าซินเฮอยินดีร่วมทางด้วยครับ ดี งั้นไปกันเลย นี่นี่ในที่สุดก็ซ่อมเสร็จแล้ว กระโดดหน้าต่างอีกแล้ว ดึกป่านนี้จะไปไหนกันนะ เฮ้อฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วทำไมพลังเย็นถึงระเบิดออกมาเองล่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงกำลังตกลงมา อย่าบอกนะว่าฉันกำลังกระโดดตึกล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เหมือนกับพวกนั้นนะ ถ้าฉันกระโดดจริง ฉันตายแน่ อ๋อยฉันเพิ่งจะยี่สิบกว่าๆเอง ยังไม่เคยมีแฟนเลยด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตายหรอก เอ๊ะ ฮ่าตกใจแทบตาย ชุดนี้มันมาจากไหนเนี่ย สัมผัสแล้วเย็นเฉียบเลย แล้วเสียงที่พูดเมื่อกี้คือใคร ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่เลย ฉันคือร่างพลังเลือดน้ำแข็งในตัวเธอ รีบไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่รีบตามไปจะหาเด็กคนนั้นไม่เจอแล้วนะ ฮะ เธอเป็นใครน่ะ ทำไมถึงหน้าตาเหมือนฉันเป๊ะเลย ตายละ ผีหลอกแน่ๆ บอกแล้วไงว่าฉันคือร่างเลือดน้ำแข็งยายโง่ ก็เพราะใจลึกๆของเธออยากได้ตามหนุ่มคนนั้น ฉันเลยต้องปรากฏตัวมาช่วย ช่างเถอะ พูดกับเธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ให้ฉันจัดการเองละกัน อะ สติฉันถูกบีบออกมาแล้ว ที่แท้ร่างเลือดน้ำแข็งของฉันพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย ถึงร่างกายจะถูกเธอควบคุมไปแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้สึกได้ แค่พยายามให้มากพอที่จะชิงร่างคืนมาได้ ยังไงก็ดูไปก่อนแล้วกันว่าเธอจะทำอะไร คุณเย่ครับ ที่นี่แม้จะดูเหมือนสวนสาธารณะ แต่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของตระกูลหลิน ตระกูลหลินในฐานะตระกูลชั้นสูงที่สืบทอดกันมายาวนาน ย่อมมีค่ายกลป้องกันตระกูลที่แข็งแกร่งมาก ได้ยินมาว่าเมื่อหลายปีก่อนมีนักสู้พยายามบุกเข้ามาเพื่อล้างแค้นตระกูลหลิน แต่พอโดนค่ายกลสะท้อนกลับก็ถึงตายเลย ดูแล้วซับซ้อนกว่าค่ายกลคุกวิญญาณอีกนะเนี่ย แต่ฉันไม่เหมือนหมอนั่น สำหรับฉันที่เข้าใจศาสตร์ยันวิญญาณในตอนนี้ แค่รวมพลังที่จุดเดียวของค่ายกลนี่ก็พอ ไม่ต้องใช้กำลังก็สามารถทำลายได้ อึก ค่ายกลป้องกันที่ตระกูลระดับสูงสืบทอดกันมานับร้อยปี กลับถูกเขาทำลายได้ง่ายขนาดนี้ แค่นี้ฉันยังไม่กล้าฝันถึงเลยด้วยซ้ำ ในที่สุดก็ พรางตาถูกฉีกออกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ค่ายกลป้องกันตระกูลหลินถูกใครบางคนฝ่าเข้ามาได้ นี่มันไม่เคยเกิดขึ้นมานับร้อยปีเลยนะ
ตกลงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ เร็วเข้า รีบเอาภาพกล้องวงจรปิดข้างนอกมาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ ท่านหัวหน้าตระกูล อย่าเสียเวลาเปิดกล้องเลย พวกมันบุกเข้ามาแล้ว หา พวกคนในตระกูลออกไปสู้กับผู้บุกรุกแล้ว แต่ดูเหมือนพวกเขาจะสู้ไม่ไหว ขอท่านหัวหน้าตระกูลช่วยด้วยเถอะ
บัดซบมันใช้เครื่องมืออะไรลอบโจมตี ศพ นั่นมันศพของคนในตระกูลหลินของเรานี่นา